Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้คลิปนี้พิเศษมากๆ เพราะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Death Railway รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาและปรับโฉมครั้งใหญ่ให้กลายเป็นรถไฟท่องเที่ยวกึ่งหรูที่ผสมผสานประวัติศาสตร์ ความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เส้นทางสายนี้ถือเป็นหนึ่งในเส้นทางที่มีชื่อเสียงและมีเรื่องราวมากที่สุดในประเทศไทย แต่ในปี สองพันยี่สิบหก มันไม่ได้มีแค่เรื่องราวในอดีตเท่านั้น เพราะตัวขบวนรถไฟเองก็ถูกยกระดับใหม่ทั้งหมด ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและประสบการณ์การเดินทางวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูแบบละเอียดทุกมุม เพื่อให้คุณได้เห็นภาพชัดเจนที่สุดว่าการเดินทางบอใบไม้นอหนู สองพันยี่สิบหก Death Railway นั้นเป็นอย่างไร เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของเส้นทางสายประวัติศาสตร์ไว้ แต่เพิ่มความทันสมัยเข้าไปอย่างชัดเจน ตัวรถใช้โทนสีแดงเข้ม Burgundy Red ผสมกับสีดำด้าน และเส้นขลิบสีทองบรอนซ์เพื่อสื่อถึงความทรงพลังและความขรึมขลังของเส้นทางสายนี้ ด้านหน้าของหัวรถจักรถูกออกแบบใหม่ให้มีรูปทรงโค้งมนแบบเรโทรโมเดิร์นผสมผสานความคลาสสิกของรถไฟยุคเก่ากับเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นในแบบปี สองพันยี่สิบหก ไฟหน้าเลดทรงกลมคู่สไตล์วินเทจ แต่ภายในใช้เทคโนโลยี Adaptive Beam ที่ปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพแสงและสภาพอากาศ ตัวโครงสร้างผลิตจากเหล็กผสมความแข็งแรงสูงที่ผ่านการเสริมโครงสร้างพิเศษเพื่อรองรับเส้นทางภูเขาและสะพานไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของสายนี้ น้ำหนักตัวรถลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทำให้การเร่งและการควบคุมทำได้ดีขึ้น ขณะที่ยังคงความแข็งแรงและความปลอดภัยระดับสูงสุด ด้านข้างของขบวนใช้หน้าต่างกระจกพาโนรามาขนาดใหญ่พิเศษ พร้อมกระจกสองชั้นแบบลดเสียงรบกวน เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวแม่น้ำแคว หน้าผาและป่าเขาได้อย่างเต็มอิ่ม โดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงภายนอก เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่อบอุ่นและมีความเป็นประวัติศาสตร์ แต่ไม่ล้าสมัยเลยแม้แต่น้อยการตกแต่งภายในใช้โทนไม้เข้มวอลนัทบราวน์ผสมกับเบาะหนังสีครีมและแสงไฟ warm เลดที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเลานอหรูมากกว่ารถไฟธรรมดา เพดานออกแบบให้สูงขึ้นและใช้ไฟซ่อนตามแนวขอบเพดานเพื่อเพิ่มมิติของพื้นที่ทำให้รู้สึกโปร่งและไม่อึดอัด ที่นั่งในชั้นมาตรฐานถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เบาะผ้าเกรดพรีเมียมพร้อมฟองน้ำความหนาแน่นสูง รองรับสรีระได้ดีสามารถปรับเอนได้มากขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกที่นั่งมีพอร์ต ยู เอส บี และปลั๊กไฟรวมถึงโต๊ะพับสำหรับวางอาหารหรือทำงาน ส่วนชั้นพรีเมียมซีนิกจะได้เบาะหนังแท้พร้อมที่พักแขนกว้างขึ้น มีพื้นที่วางขามากเป็นพิเศษ และมีหน้าต่างกระจกใสพิเศษที่ลดการสะท้อนแสงเพื่อให้การถ่ายภาพวิวภายนอกคมชัดที่สุด สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการประสบการณ์ระดับสูงสุด ชั้น Heritage First Class คือคำตอบห้องโดยสารแบบกึ่งส่วนตัวตกแต่งด้วยไม้แท้และหนังแท้ เบาะปรับไฟฟ้าได้เต็มรูปแบบพร้อมระบบนวดเบาๆ และระบบควบคุมอุณหภูมิส่วนตัวหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วให้ข้อมูลเส้นทางประวัติศาสตร์ของสถานที่ที่กำลังผ่าน และระบบความบันเทิงครบครันทำให้การเดินทางยาวนานหลายชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่น สองพันยี่สิบหก คือโบกี้ชมวิวพิเศษแบบ Open Air ที่ถูกออกแบบให้มีพื้นที่เปิดโล่งพร้อมราวกันตกนิรภัย ผู้โดยสารสามารถออกมายืนรับลมและถ่ายภาพช่วงที่รถไฟวิ่งผ่านสะพานไม้หรือโค้งแม่น้ำได้อย่างปลอดภัย พื้นใช้วัสดุกันลื่นและมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลา เพิ่มทั้งความสนุกและความมั่นใจ ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Death Railway ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดดีเซลไฟฟ้าใหม่ล่าสุด เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นปรับปรุงทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดสูง ช่วยให้การออกตัวนุ่มนวลและเงียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเหมาะสมกับลักษณะเส้นทางภูเขา แต่สิ่งที่โดดเด่นจริงๆ คือแรงบิดในรอบต่ำที่ช่วยให้ปีนทางชันได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ระบบการสะเทือนแบบ Active Rail Balance ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนแบบเรียลไทม์และปรับแรงหน่วงอัตโนมัติ ทำให้การผ่านโค้งหรือสะพานไม้มีความนิ่งมากขึ้น ระบบเบรกเป็นแบบ Electromagnetic Assist พร้อมระบบ Regenerative Brake ที่ช่วยเก็บพลังงานกลับเข้าสู่ระบบไฟฟ้า ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารถูกลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนทำให้การสนทนาหรือการพักผ่อนทำได้สบายกว่าเดิม ด้านความปลอดภัยถือว่าอัปเกรดเต็มรูปแบบ มีระบบ เอ ไอ Rail Monitoring ที่ตรวจจับสิ่งกีดขวางบนรางล่วงหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติในโค้งอันตราย และระบบเตือนสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างดูดซับแรงกระแทกบริเวณหัวและท้ายขบวน เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสารทุกคน ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติม มีโบกี้ร้านอาหารที่ตกแต่งในธีมประวัติศาสตร์ เสิร์ฟเมนูอาหารไทยและเมนูนานาชาติ รวมถึงกาแฟสดและของว่างท้องถิ่น ห้องน้ำถูกปรับปรุงใหม่ให้กว้างขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงและระบบฆ่าเชื้ออัตโนมัติหลังการใช้งาน เพิ่มความสะอาดและความสบายใจตลอดการเดินทาง มาถึงเรื่องราคากันบ้างราคาตั๋วของ สองพันยี่สิบหก Death Railway ถูกจัดวางให้เหมาะสมกับระดับบริการ ชั้นมาตรฐานเริ่มต้นประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเที่ยวขึ้นอยู่กับระยะทางชั้น Premium Scenic อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ส่วนชั้น Heritage First Class จะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับประสบการณ์ระดับพรีเมียมและบรรยากาศประวัติศาสตร์ที่หาไม่ได้จากที่อื่น โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Death Railway ไม่ได้เป็นแค่รถไฟสายประวัติศาสตร์ธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นขบวนที่ผสมผสานอดีตและอนาคตเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ภายนอกดูทรงพลังภายในหรูหราและอบอุ่นสมรรถนะมั่นคงปลอดภัยเหมาะทั้งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสเส้นทางในตำนาน และผู้โดยสารทั่วไปที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง ถ้าคุณกำลังมองหาประสบการณ์การเดินทางที่มีทั้งเรื่องราว ความสวยงามและเทคโนโลยีทันสมัย สองพันยี่สิบหก Death Railway คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้อย่างแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Verse Pro แล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวครั้งหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ